สวัสดีจ้
ครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบพ้อกับเราสามคนครับผม
า ในช่องอะไรครับ
แอ๋วชวนกินแซ่บนัวครับ
โอเคมื้อนี้พาพี่พาน้องนะคะ มากินปลาเผาเมี่ยงปลาเผาเด้อพี่น้องแล้วก็มีข้าวผัดหอมๆข้าวผัดไข่นะคะ มาเด้อเครื่องเคียงจัดเต็มเลยจัดเลยน้องเติ้น
อืม
เอาเลยแม่แกะปลาให้
อ่ะแซ่บๆนำกัน
มันกันแกเองก็ได้
ได้เอาบ่มันแกะอันกาบมันออกจังกินง่ายตัวครับ
อืม อืมเอาเลยครับ
เด้แกะ
อืม อืม
เอาเลยเอาเลย
บ่ทันใจลูกชายข้อยเอา
อย่าใช้มือ
พ่อลืมเอาช้อนมาเนาะให้พ่อใส่แหน่
หมายถึงอย่าใช้มือมันจะ
<laughs> มันจะร้อนบ่
อันนั้น อืม
นะพ่อลืมเอามา
ครับ ยังไงน้ำจิ้มใส่ได้บ่
อืม
โอ้โหแซ่บๆเลยครับน้ำจิ้มถั่วเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกัน
<laughs>
ส่วนส่วนกันยัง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 เนาะเครื่องเคียงมันหลาย
อืม
มาเด้อพี่น้องจ้าคำใหญ่ๆจ้ะ
มาเร็วมาเร็ว
อืม
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
แกะให้แหน่
อันใดนี่บ่เอาน้ำพอนี่บ่
ผักครับ
อ๋อ
จ้ะ
มันมีหยังเหี่ยใต้ขาตินะ
ฮะ
ครับเอาเลย
อืม
บ่
เอาให้แหน่
ฮะบ่
อืม
อืมบรรยากาศยามแลงพี่น้องอืม
แซ่บพี่น้อง ผักชีใบเลื่อยนะครับใส่มือยุ้มเอารสขนมจีนขอโทษด้วยพี่น้องอะเอาเครื่องเคียงมาเถาทั้งนั้น
ว่าขนมจีนจุรส
จวดเลยบ่
อืม
ง่ายๆติโอ้แซ่บพี่น้องบรรยากาศยังมาแรงคือเก่าจ้ะ
แรงเบิดมื้อ <laughs> จักสิว่าจั่งใดพายุเข้าช่วงนี้อืม
อืม
อืมใช้มือดีกว่าจะบ่แซ่บ
ครับ
อืมน่ะยังแซ่บ
แหนมใส่มือเลยเอากินน้ำกันสามคน
สำหรับพี่น้องนะครับที่สนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใสทักเข้ามาทางเพจ Facebook แอ๋วชวนกินแซ่บนัวได้เด้อพี่น้องเด้อ
จะส่งทุกวันนะคะพี่น้อง
ส่งทุกวันบ่มีมื้อหยุดพี่น้อง
อยากให้ลองเปิดใจค่ะน้องท่านไหนที่สนใจอยากทดลองใส่เบิ่งก่อนแนะนำเลยพี่น้องอยากให้พี่น้องได้ลองเปิดใจสำหรับพี่น้องท่านไหนที่มีปัญหาในเรื่องฝ้ามาโดนๆอืมโอ้โหทำไงแท้
คำใหญ่ตาสวดเลยบัดอืม
ผักอยู่ข้างล่างก็มีลูกโอ้โหทั้งข้าวทั้งปลาเลยเนาะ
อื
เคียงกันแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องจ๋ามันอยู่คนละทิศละทาง <laughs> ทั้งน้ำจิ้มทั้งเอียง
อยู่คนละหม่องคนละแจติ อืม
อืม
อยู่ไกลอิหยังก็กินอันนั้นละก่อน
มือหยุมออกได้บ่ลูก อืม
ช่องท้องมันจะแซ่บ
อืม เจ็บ อืม
ตามมา
กินรอครับกินรอ
บางลูกชายเลิกเรียนเมื่อกี้ พาไปอันนี้พี่น้อง
สิเบ็ดบ่
อืม
ใส่เบ็ดแม่นสิเบ็ดเนาะ
พาไปใส่เบ็ด
ในปลาคอ
อืมให้ปลาคอตัวหนึ่ง มันครับบ่อยากมา <laughs>
มันหากิน
ปลากำลังกินเบ็ดเนาะ
ไปใส่ไว้บ่
อืม
ไปก็พอ ไปใส่ไว้แล้วก็กลับมายามติหรือจั่งใด
อืม ใช่แล้วก็ยามไปนำ
ยามกลับไปกลับมาอยู่นั่นน่ะติเพิ่นได้ปลาคอน้อยมาตัวหนึ่งพี่น้อง ใส่น้ำไร่นาเขาเจ้าดำนา แล้วก็แล้วเขางามๆ
อืมสีพวกนี้
อืม
มันยาว
อ่ะ
โอ้ใส่นมเส้นพร้อม
ไม่ใช่นี่ครับ
อืม
อืม อืม มันอยู่ที่ขา
อืม
อืม
แซ่บสุดยอด
น้ำน้ำ
อืม ครับ เสียงแมงมันก็ได้เนาะตัวนี้ใส่ก็บ่ไป เสียงท้องใครร้อง <laughs> กินอยู่ก็ท้องร้อง
กินอยู่ยังห้องเด้อ
<laughs>
ได้บ่ลูกอืม อืม
เดี๋ยวใส่ขนมเส้นดีดีดีมัน
อืม
อืม
แซ่บ อืม
ข้างออกก่อน
อืมกางดีเนื้อมาไว้ให้ลูกชาย ดึงก้างนี่ออกครับ
เดี๋ยว เออ อืม
อืม
อืม หักออกเลย
กำลังมัน
กินสามคนพอดีเนาะตัวหนึ่ง นี่น้องเติ้ลกินซอยทุกเที่ย กินสองคนบ่เบิดเด้นี่ นี่
กินเก่งกว่าพ่อกับแม่ละ
น้องเติ้ลเอาหัวมันบ่
อืม
มักแหนหัวคือแม่บ่
บ่ บ่คือ
บ่คือ <laughs> บ่คือเลยบ่
มากินเนื้อเจ้า
คือนะ หม่องแซ่บกับหัวมันนี่แหล้วแม่ว่าตามันนี่ล่ะ
สิจงหัวปลาซิวให้กินอยู่เนาะน้องเตือนเนาะ
โอ้ ก็เว้าโพด
<laughs> หรือว่าแม่แอลมากินหัวเนาะ แม่นบ่
มันจงก็กินได้
<laughs>
เคย
มามาพอจิ อืม
อือ
อืมเดี๋ยวพอจะฮะ
ทีเดียวว่าเห็นหน้าน้องเติ้ลแล้วเนี่ยคือมืดแห้งแท้ลูก ค่ำแล้วพี่น้อง
เริ่มมืดแล้ว
เรื่องอากาศมื้อนี้มันครึมๆพร้อมล่ะปกติ ถ้ามันบ่ครึมมันก็สิยังแจ้งอยู่เวลานี้ แซ่บบ่เติ้ลคือกินบ่บ่ เป็นไงบอกพี่น้องเนี่ยรสชาติ
แซ่บคักแซ่บแน่ครับ
แซ่บคักแซ่บแน่ครับเนาะ เก่งๆ
แซ่บคักแซ่บแน่เลย อ๋อ
คำเขาว่าแม่นพุ่นน่ะบ่าวเฒ่าพุ่นล่ะคำใหญ่คัก
เบิ่งกลางน้ำได้ลูกอืม
บ่ย้านก้างดอกสัมผัสลิ้นได้
มา
สัมผัสลิ้น
อ๋อนี่สัมผัสเลย อ๋อ มันจะแซ่บแต่ อืม
สุดยอดสุดยอด
อืม
อืม
เนื้อแบบหลาย มีกลางบ่ลูก
แม่น
สำบาย
<laughs> สิสัมผัสรู้เรื่องเลยเนาะ
เบิ่งอยู่เด้ อืมกินตรงนี้
อืม
เอาก้างออกเด้อ
อืมเนาะ
มาเบิ่งไป
อืม
โอ
ไป้ฉีกไป หยิบเบิ่งได้ดีเด้อ อืมกลาง ยากนำกลาง
คันมีเส้นก็จะเบิด
เนาะ บ่อิ่มแท้ๆลูกข่อยมัน
ท้องร้อน
<laughs>
กินแนวได้ กินในเครื่องคลิปแล้วท้องยังห้องจอกๆอยู่
ปลาตัวน้อยโพดเนาะลูกเนาะ เออ แมวนี่
สุดยอดเลย
ขวดน้ำอยู่ใส่เต้า
แกะให้แหน่
อะไรครับ อ่า
ลูกกำลังแซ่บ
โอ้
หืม
ต้องแซ่บอยู่ดีดี
เออเอาไหมลูก
เออเอานี่เอาไหมลูกเอาไหมเลยเออ ลังแซ่บเนาะ
ลางเทื่อมาเฮ็ดปลาตกได้จั่งใด
อีกจักคำพี่น้องจ้ะ กินบ่เบิดก็สองคำมึงเติ้นนี่คำใหญ่โพดลูก คำพอดี
<laughs> คำใหญ่ตาสวด <laughs> วันนี้ ไม่กินคือแม่จังเนี่ย มันใหญ่โพดจ้ะ อืม เบิ่งพอเสร็จปากให้
อือ
มา
อืมเก่งเก่ง เอาเสียลาพี่ลาน้องให้น้องเติ้นกินต่อ
ลูกชายบ่ทันอิ่มดอกพี่น้อง
โอ้ยกินหลายอีหลีค่ะเป็นเด็กคือกินหลาย
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวแม่กินมาเบิดถ้วยทางนี่กินเบิดเกลี้ยง กินเก่งแห้งแต่แห้งบ่อ้วนพี่น้องเป็นกำไว้กำลังยืดตัว
กินหลายๆ
เอา
กินข้าวใหญ่นั่นล่ะ อืม
กำลังแซ่บ
<laughs>
อย่าเพิ่งลาเลย
เฮียเพิ่งลา
มึงล่าเลยบ่ เอาล่าแล้วมึงลาไปกินต่อจ้ะ
เบิ่งเต้นอยู่เป็นเดะ
เหรอเอา
เอาสำหรับมื้อนี้เอาเฮาก็ลาไปก่อนให้น้องเติ้นนั่งกินซุยซ่ายซุยซ่ายอยู่เนี่ย
ทำ อืม ไว้พ้อกัน
โอ้ยจะแซ่บ
คลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
อ่ามื้อนี้ถ้ากินบ่สุภาพจั่งใดเฮาสามคนต้องขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องอาจจะเคียงกันแหน่จักหน่อยมือสวนกันไปมาก็ต้องขอโทษหลายๆพี่น้องจ้าพาลูกชายมากินข้าวเพิ่นได้กินในคลิปเพิ่นก็สิกินแซ่บกว่าปกติแหน่จักหน่อยนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละค่ะเอาสำหรับมื้อนี้เฮาสามคนนะคะสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บังคับให้ลูกหยุดนะ